สวัสดีครับ FC สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา FC ไปเที่ยว อุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่าผกคนะครับ มีการ ตั้งฐานสู้กับรัฐบาลไทยนะครับ ในยุคเสรีไทยนะครับ เราจะพา FC ไปดูร่องรอยไปดูเขาเรียกว่า จุดประวัติศาสตร์กันนะครับ คือภูหินร่องกล้า อยู่ที่ ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับพอเรามาถึงอุทยานภูหินร่องกล้าเราก็เสียค่าบำรุงนะครับ ก็ มีรถด้วยแล้วก็มีคนด้วยนะครับ ตามอัตราที่ทางอุทยานเขากำหนดเนาะ ครับผมขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับไปเมื่อเราได้บัตรได้ตั๋วแล้ว ลุยกันเลยครับ ไป
นี่คือตรงมาสักหน่อย
ครับผม เราก็มาอยู่ในอุทยานภูหินร่องกล้าแล้วนะครับ แต่ในที่สำนักงานก็เป็นจุดกางเต็นท์ธรรมดา แต่สำหรับลานหินปุ่มหรือน้ำตก ผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพา FC มาดูโรงเรียนการทหารและการเมืองนะครับ นี่ฮะภาพประวัติศาสตร์ นี่ครับ เขาเรียกว่าโรงเรียนการเมืองทหารเห็นไหมครับ โรงเรียนการเมืองไม่ใช่ทหารไทยนะครับ เป็นทหารคอมมิวนิสต์ นะครับนี่ครับ เขาประมวลภาพประวัติศาสตร์ภูหินร่องกล้านะครับนี่ครับ แต่ว่าไม่มีภาพบรรยายนะครับ นี่ครับมวลประวัติศาสตร์การสู้ภูหินร่องกล้า ใช่ไหมครับ นี่ครับการทำกับข้าว สงครามประชาชน นะครับนี่ ตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ ทีนี้เราไปดูแคมป์ต่างๆที่ในภาพนะครับไป มากับบริเห็นเนาะ มาดูประวัติศาสตร์ โรงเรียนการเมืองทหารอยู่ห่างจากอุทยานแห่งชาติประมาณ 4 กิโล สภาพป่า รกครึ้มแน่นหนาไปด้วยต้นไม้ใหญ่ในอดีตเป็นที่อบรมและ ศึกษาตามแนวลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับ ในบริเวณนี้ประกอบด้วยฝ่ายพลเรือนเสนาธิการ ฝ่ายทหารสื่อสาร สถานพยาบาลบ้านพักโรงพิมพ์ขนาดเล็ก รวมทั้งหมดประมาณ กี่หลังครับ เนี่ย31 หลัง กระจัดกระจายอยู่ภายใต้ร่มป่าทึบ นอกจากนี้บริเวณตรงกลางของโรงเรียนการเมืองยังมีรถแทรกเตอร์จอดทิ้งไว้1คัน เป็นรถแทรกเตอร์ของบริษัทพิคเนตถูกผู้ ขอ ถูกยึดมาระหว่างสร้างถนนสายนครไทยด่านซ้าย นับเป็นหลักฐานความรุนแรงชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อะไรนี่ อยู่ติดโรงเรียนการทหารเยี่ยมทางทิศใต้ประมาณ50 เมตรเป็นกังหันที่ต่อเข้ากับแกนกระดกกระเดื่องตำข้าวที่ใช้พลังงานน้ำเป็นตัวขับเคลื่อนผ่านน้ำตกเล็กๆผ่านรางที่ทำจากไม้ มายังตัวกังหันสร้างโดยแนวความคิดวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่หลบหนีเข้ามาอ๋อตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม FC ตรงนี้คือ กระเดื่องตำข้าวนะครับเป็น นักศึกษาจากมหาลัยจุฬานะครับที่หนีเข้าป่าแล้วมาผลิต นะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานที่จริงครับไป มาทางนี้ครับ ตรงนี้นะครับเป็นประวัติศาสตร์นะครับเป็นประวัติศาสตร์การต่อสู้นะครับ เดินมา หลังนี้นะครับ FC หลังนี้เป็นบ้านพักของนายคำไหล ทำหน้าที่ทหารหน่วยช่างที่หลบหนีเข้ามา หลัง 14 ตุลา 16 เป็นนักศึกษาจาก มหาลัยธรรมศาสตร์นี่นะครับเป็นหลังนี้เข้ามาดูข้างในครับ FC ก็จะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เป็นการต่อสู้ด้านความคิด นะครับ ต่อมาเราจะเดินวนนะครับเราเดินวน เป็นหลังเป็นหลังไป เห็นไหมครับสภาพป่ารกทึบทึม นะครับ หลังนี้นะครับ FC หลังนี้เป็นบ้านพักสหายธนงแซ่ลี นะครับทำหน้าที่ควบคุมหมู่ม้งซึ่งคอยทำการดักซุ่มโจมตีทหารไทยนะครับ โดยใช้ยุทธวิธีรบแบบจรยุทธ์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นบ้านพักของนายมีนาแซ่ว่า ทำหน้าที่เสนาธิการจ่ายเสื้อผ้าอาวุธทุกอย่างต้องขออนุญาตนายคำไหล นะครับ ตรงโน้นเป็นคลังอาวุธเห็นไหมครับตรงนั้นเป็นคลังอาวุธ บริเวณตรงนี้จะ ไม่นั่นนะครับ ตรงนี้นะครับ FC เป็นคลังอาวุธนะครับเป็นคลังอาวุธของคอมมิวนิสต์นะครับนี่ อาวุธส่วนมากนะครับก็จะถูกลำเลียงมาจากประเทศจีนนะครับคือเป็นประเทศแม่นะครับผม หลังนี้นะครับเป็น ที่เก็บเสบียงนะครับและอาหาร ที่ตำมาจากกังหันน้ำเวลาเบิกก็เบิกกับพลาธิการนะครับตรงนี้กำลังรองบซ่อมแซมอยู่ นะครับนะ เดี๋ยวเราไปต่อครับ มาต่อนะครับ ตรงนี้ไม่มีป้ายแล้วตรงนี้ไม่มีป้ายแล้วนะครับ เรามาต่อครับ FC ครับ ตรงนี้เป็นบ้านพักพยาบาลนะครับบ้านพักพยาบาล นะครับสหายบีก่อนเสียชีวิตนะครับมาอาศัยบ้านแม่ในโรงเรียนเพื่อรักษาอาการป่วยนะครับนี่ คือตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นร่องรอยของบ้านพักนายเปียทงแซ่ลีเป็นที่ปรึกษาของผคท.และ คอยให้คำแนะนำกับ ทางพรรคนะครับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับผคท.คือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับ ทางนั้นก็เป็นอีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับแต่ว่า ผมจะไม่ลงไปนะครับเนาะ โอเค มา แต่ก่อนนะครับตรงนี้เป็นบ้านพักฝ่ายพลาธิการ มันจะมีสองห้องนะครับห้องแรกคือเขาบอกว่าใช้ล้างฟิล์มอีกห้องหนึ่งก็คือเก็บเสื้อผ้าและอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นห้องรักษาผู้ป่วย เป็นห้องพยาบาลนะครับรักษาผู้ป่วยสามารถผ่าตัดและฝังเข็ม โดยมีหมอ วารีเป็นผู้ดูแลนะครับ เป็นห้องพยาบาลครับได้รับการซ่อมแซม นะครับ อันนี้คือ ห้องพยาบาลนะครับ หลังนี้นะครับเป็นบ้านพักทหารหลัก 965 ใช้สำหรับพักผ่อนหลังจาก การรบกับทหารไทยนะครับมารบเสร็จแล้วก็มาพักที่นี่ นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับว่าคืออะไรนะครับตรงนี้คือ จุดศูนย์กลางนะครับ ตรงนี้คือบ้านพักผู้บังคับหมวด ทำหน้าที่ควบคุมหัวหน้าหมู่ การรบแบบ จรยุทธ์คือการรบแบบกองโจรนะครับไร้รูปแบบ นะครับที่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นชะง่อนหินนะครับปกติเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม เก่าแก่มากนะครับ คือกองการหลัก69นะครับประกอบด้วย หมวดกรรมการนิสิตนักศึกษาที่หลบเข้ามาอยู่โดยมีสหายทอง เป็นแนวหน้าในการสู้รบนะครับตรงนี้ ทีนี้ กระบวนการสอนทางการเมืองนะครับมีการสอน สันนิพนธ์ประธานเหมานะครับประธานเหมาเจตุงก็ ทำเป็นหนังสือนะครับคติพจน์แดงนะครับ สัพพนิพนธ์ทางการเมืองและทางการทหารอบรมให้ขบวนการนะครับก็คือประธานเหมาเจตุงก็จะทำหนังสือมาให้เพื่ออบรม นี่ฮะ FC ตรงกลางนะครับที่เขาบอกว่า เป็นรถแทรกเตอร์นะครับที่ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยยึดมาในการทำถนนนครไทยนะครับนี่ นะครับผม คันนี้เลย นะครับคันนี้เลย อันนี้เขาบอกว่า เหยื่อสงครามนะครับรถแทรกเตอร์บริษัทพิฆเนศถูก พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยยึด มาเมื่อครั้งสร้างถนนนครไทยด่านซ้ายคือพิษณุโลกจังหวัดเลยนะครับนี่คือชิ้นส่วนนะครับ นี่เลย ไม่รู้กี่ปีแล้วครับผมสุดยอดมาก เหล็กดีๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นบ้านพักนักศึกษานะครับที่หลบหนีทางการเข้ามาแล้วก็มาพักอยู่นี่ก็จะมีบ้านพักให้ นะครับก็จะอยู่บริเวณรายรอบ ศูนย์การเรียนรู้นี้นะฮะ พักกันลูกเราจะพัก หลังนี้เป็นบ้านพักรวมพอทหารนะครับ ถึงจะเป็นหลังเดียวแต่ว่าก็หลายห้องนะครับ สำหรับ ครกกระเดื่องที่ทำมาจากพลังงานน้ำนะครับไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนและผมก็ ไม่มีทางที่จะเดินไปดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนก็ จะไม่ได้พาชมนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็พา FC มาดูโรงเรียนการทหารของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในปี 2516 เนาะก็ประมาณนั้นนะครับที่เรารุนแรงก็ฐานที่มั่นก็คืออยู่ภูหินร่องกล้าตรงนี้ นะครับมีสถานที่ตำข้าวมี สถานที่พยาบาลมีสถานที่ฝึกอบรมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในบริเวณนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนิดก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ